มาอัปเดตข้าวพี่น้อง ข้าวงานที่สาวหล้ามาเอาปลาขอนงานนี้ล่ะ ตอนนี้น้ำเกือบเคิ่งไฮ่นาแล้ว เพราะว่ามื้อที่สาวหล้ามาเอาน่ะ น้ำมันแห้ง มันแห้งแล้วปลามันขอน มาเอา พู้น มื้อนี้มีน้ำแล้วเด้อจ้า นี่ ปลาแซวสะลอยตามกกข้าวพู้น มีน้ำแล้ว ตอนแรกว่าเอาแล้ว มื้อใหม่สิมาเอาปลาขอน ฝนก็ตกลงมา ตกลงมาประมาณมื้อสองมื้อ ตกบ่แฮงดอก ตกแป๊บเดียวหนึ่ง แต่ว่างานนามีน้ำแล้ว นี่ นี่ แจ่งนี่ล่ะพี่น้องที่สาวหล้าเอาปลาขอนมื้อนั้นล่ะ นี่ น้ำมีแล้วเด้อ นี่ ปลารอดแล้ว นี่ แจ่งนี่น้ำเต็มเลย นี่ น้ำเต็มนาแล้ว นี่ ตรงนี้ล่ะที่สาวหล้าเอาปลาขอนพี่น้องพู้น น้ำหลายเลย นี่ ข้าวก็ซื่น ซื่นแล้ว ข้าวซื่นใจแล้ว มีน้ำ คนก็ซื่นใจนี่เด้ นี่ที่สาวหล้าสาน้ำ สาน้ำลงมาใส่งานนี่ งานนี่ก็มีน้ำคือกันพี่น้อง มื้อที่ว่ามาเอาปลาขอนนั่นแถวนี้บ่มีน้ำเด้ แห้งเบิด นี่แห้งเบิดเลย ตอนนี้มีน้ำแล้ว นี่ พู้นอีกหม่องหนึ่งที่ว่าสาวหล้าว่ามีปลาแบบหลาย ตอนแรกว่าสิมาเอาล่ะ เว้าแล้วปึ๊บ ฝนตกลงมาปั๊บ มื้ออื่นเช้ามา มาเบิ่งบ่มีปลาพอโต มีแต่น้ำ ปลาไปไสเบิดบุ นี่ นี่มีน้ำแล้ว ถ้าสิหว่านปุ๋ยก็หว่านได้ แต่ว่าต้องรออีกจักหน่อย สาวหล้าว่าสิรอฝนอีกจักหน่อยจั่งสิหว่านปุ๋ยพี่น้อง นี่ มีน้ำแล้ว นี่ ข้าวมะลิ ข้าวมะลิ 15 พี่น้อง นี่ ข้าวหว่านเด้อ ข้าวนาหว่าน นี่ ก็งามอยู่พี่น้อง ปีนี้งามอยู่ นี่ พู้น สุดไปฮอดพู้น สูงเด้พี่น้อง ถ้าลงไปนี่สูงเด้ สูงฮอด เกือบท่วมหัวเลยแหละ ความสูง พู้น นี่ แจ่งนี่สิสาวหล้ามาเอาปลามื้อนั้น จับเอาแค่สองสามโต เพราะว่าน้ำมันยังหลาย ว่ามื้อใหม่สิมาเอา เอาบ่ได้จ้อยพี่น้อง นี่ น้ำแบบหลายเลย พู้น พู้น มีน้ำแล้วเด้อ นี่เด้ ใส่ปุ๋ยนี่ก็พอดี ข้าวงามพอดี ถ้าแม่นใส่ปุ๋ยจั่งซี้ ก็สิพอดี งานนี้ตอนแรกข้าวบ่หลายเด้พี่น้อง ก็เลยจ้างคนมาสามไฮ่ เบิดประมาณ 30-40 มัดนี่ละ จ้างสองคนผัวเมียมาสามไฮ่ ตอนนี้ โอ้ย ข้าวแบบงาม มีแต่กอใหญ่ๆ เพราะว่าข้าวสามข้าวดำนี่มันกอใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิงาม ข้าวนาหว่านก็งามคือกันแหละ แต่ว่าก็สิบ่งามท่อข้าวเฮาดำเนาะ นี่ บ่เห็นหม่องช่องว่างเลยพี่น้อง พู้น งามอยู่ พู้น น้ำเต็มคันนาเลย เบิ่งสิให้พี่น้องเบิ่งน้ำ นั่น น้ำหลายเลยเด้ เพราะว่าไหลมาแต่ทางเทิงพุ้น พี่น้องเพิ่นปล่อยน้ำมาให้เฮา แล้วก็ฝนตกมาใส่นำแหน่ มันก็เลยหลาย นี่ แจ้งนี่ล่ะพี่น้อง นี่ ที่สาวหล้ามาว่าสิมาเอาปลา เอาบ่ได้ซ้ำ นี่ ข้าวที่สาม บางทีล่ะ มีแต่กอใหญ่ๆ พอ โอ้ ก้มแล้วเด้พี่น้อง ก้มแล้วเด้ ใกล้สิถอกล่ะ ว่าสิ้นเดือนนี่ล่ะ ว่าสิใส่ปุ๋ยพี่น้อง โอ้ เบิ่งติล่ะกอข้าว ถ้าเพิ่นมีน้ำนี่ข้าวงามเด้พี่น้องนี่ ขนาดน้ำบ่มีเด้นี่ พู้น ความสูงเบิ่งติล่ะ ลงไปนี่ลิบหัวท่วมหัวเลยเด้ บ่เห็นคนเลยเด้ ถ้าลงไปนี่พี่น้อง ความสูง นี่ มันก็งามเป็นบางหม่องพี่น้อง หม่องนาโล่งมันก็งามอยู่ หม่องที่แบบว่าเป็นนาแบบโนนๆ แหน่มันก็สิบ่งาม ตรงนี้ล่ะพี่น้อง หม่องสาวหล้ามาเอาปลา ปลาขอน เป็นนาลุ่มเนาะ มันก็มีปลาแหน่จักหน่อย นี่ แบบสูงเลยเด้ข้าว พู้น ข้าวงามแฮง นี่ ข้าวสามพี่น้อง อยู่หม่องนี้ ค่อนข้างที่จะหว่านห่างนำแหน่ มันก็เลยกอใหญ่นะ มันมีหม่องช่องแบบช่องว่างแต่กอนะ ถ้าเฮาหว่านถี่มันก็ต้นน้อย ต้นน้อยๆ เหมือนต้นกล้า นี่ อันนี้ นี่ต้น อันนี้เพิ่นเอิ้นข้าว ข้าวหยังล่ะ ข้าวแกมเด้อพี่น้อง นี่สาวหล้าสิเอาออกพี่น้อง นี่ นี่ แตกกอใหญ่ๆ นี่ โอ้ย ตอนซ่อนกอข้าวพี่น้องเอ้ย